พี่มอนฮะมานี่หน่อยฮะ
อะไรของเองวะ
ตรงนี้ฮะพี่
ฮะ ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะ
ทำอะไรของเองอ่ะ
นี่ฮะพี่
เฮ้ยเสกมาทำไม
พี่คลิกไปเลย
อ่ะ
นั่นแหละพี่
แล้วไง
พร้อมยังฮะ
แล้วไงพร้อมแล้วไง
ไปกันเลยครับ
ไปอะไรเฮ้ยอะไรอ่ะ เอานายทำอะไรฉันวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยจะเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ เอา เอา เอาไปไหนต่อเฮ้ยมีปีนมีปีนอือหือสูงจัด เฮ้ยข้างบนก็วิวดีเหมือนกันนะ อืมแต่เฮ้ยโหสวยมีพระจันทร์ด้วยแจม ลงไงอะทีเนี้ยโอ้จ้า
เดี๋ยวเวลาวะ
เฮ้ยมานี่ดีกว่าครับสุ่มนี่ดีกว่าฮะถึงเวลาแล้วครับผมมา
พี่พี่พี่ทำอะไร
อย่ามาข้างหลังดิโหเสียวโธ่ ไปกันเลย มาเม็ดแรก เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่วิ่งสุ่มเขาเรียกว่าวิ่งสุ่มปะต่ออืม เยี่ยม เปลี่ยนที่ดีกว่า <laughs> มา ข้าวโพดเหรอ อืมมาบ่อยนะ ปูฮะขอหน่อยครับ ปูโอ้โหปูโอ้ย อ่าไหนไหนไหนบ้านนายมีเหรอ อ่าไปดูดิไหนต้นพริกใหม่ เฮ้ยมันไม่ได้มาได้ยังไงวะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้โห มาดูดิ มันก็เป็นต้นพริกอะนะ เออรูปร่างเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วราคามันประมาณไหนอะดูดิ How much อุ้ย เฮ้ย ทำไมมันแพงจังอะ ใช้ได้อยู่นะเอาไปคืนไป อืม แล้วนั่นอะไรอีกอะ ต้นไผ่มังกรเหรอ โอ้โห อูอย่างสูง ไม่ได้การและขอซูมอีกนิดนึง <laughs> เฮ้ยคาใจ มา อีกแล้วเหรออีกแล้วเออ อ่ะ มาบ่อยขนาดนี้กูปลูกเลยดีกว่ามาสี่ต้นนะ มันเป็นยังไงนะ แต่มันแปลว่าข้าวโพดอยู่ดีอะใช่ไหมโอเค ข้าวโพดม่วง รดน้ำโต อ่าเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้สีสวยเชียว ราคาไอ้ไอ้ดอกนี้เหมือนกันนะ เออมันเท่ดีว่ะเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย ไปลองดูดิ โอเคประมาณนั้น ปิดท้ายด้วยแมงปอต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วปะให้มันได้ชื่นใจอ่ะ มา เออเออ